มื้อนี้พาพี่น้องมาหว่านแหจ้ะหมานบ่จ้ะมาเบิ่งกัน
ไอ้มาก
สอนสอนสอนเห็นได้ก้อยเด้อมื้อนี้กุ้ง
หาได้ก้อย <laughs> สิได้ก้อยจักสิได้หยังล่ะ
กุ้งน้อยไหมหลายคักหลายแน่เด้อ กุ้งน้อยกุ้งน้อย
น้ำหลายกว่าเก่าเนาะ มื้อนี้บ่มีผู้บ่าวเด้มื้อนี้
อืม
เพิ่นเอาแล้วเพิ่นเลยบ่มาอีกผู้บ่าวบ่หลายมื้อนี้
บ่าวเฒ่าเตี่ย
ปุ่นผู้บ่าวอยู่ทางปุ่นปุ่น
บ่าวเฒ่า
เด้งุมแหอยู่ปุ่นเด้ปุ่นเด้
นะ
ฮะ ใจ
นะ
ไปสายเป่า เฮ้ยมากลับไว้จะมาหาปลาไหม คุย จักว่ามาอย่างไร
ใส่
นี่เลย
เห็นแต่หาง
มันเปิดฟ้าของนะ
เนี่ย
เอา
เออโอ้ตัวใหญ่อยู่เห็นหัวแล้ว เห็นหัวแล้ว อู้อู้ดินแห้งแท้
นี่
เปิดบ่ได้เด้นี่
นี่ ส่วนหาเห็น
ฮึบ โอ้ยเจ้าก็ได้ข้างดัง ทุกเชียร์พะเยเอ๋ยตัวละมันไหม
ขี่ นี่เดียวแหละนี่ตัวเดียวเพราะมันบอลนี่เลยมันบอลปลาบอล ปลาบอล นี่ตัวเดียวแหละ
อันนี้สาวพวกกับสอนจ้ะ สอนกุ้ง โอ้ปลาอีเดือด สอนได้ปลาอีเดือดพร้อม
เขาบอกว่าไปสวนทั้งคุณ
แมนแล้วว่ากุ้งหลาย
กุ้งว่าซั่นแล้วว่า
ตัวกุ้งตัวงามงามเด้ พวกพี่น้อง ฮะ ได้แก้วใหญ่แล้วดิ ได้แก้วใหญ่แล้ว บดแก้วหน่อยแล้วเด้ เห็นบ่น้ออยู่ทางในปุ่นน่ะ ตีบ่ได้ ปุ่นล่ะ
อิหยัง
กุ้ง ของยายได้บ่ อันใด อ้าว เว้าฝืนคือได้ยินแล้วแท้ ปลาอีเดือด เออ เก็บกุ้ง ตากแดดแน่ปวดหัวติ
ทั้งคุณก็นี่น้ำเลิกไหม
เฝ้าวานมันสิบ่ได้ ถือดีอยู่ ถือก น่ะ ลงมาแม่มันนั่งหยัง
ยังละแหขาดที่พ่อใหญ่นั่น ไม่เอ่ยแหขาดที่พ่อนั่นเบิ่งได้หั่น ว่านแหกับว่าแตก
<laughs> ได้หลายแล้วจ้ะป่วน สลบสไลด์แล้วลายหนึ่ง เอินรถโรงพยาบาลเอินรถโรงพยาบาล <laughs> อยากหัวเด้ว่ะ <laughs> นอกแล้วลายหนึ่งแม็ก <laughs> กำลังสิขึ้นแล้วจ้าเนี่ย กุ้งจ้า ได้บักหลายหนึ่ง แต่โตงามๆ อยู่ดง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 อยู่
ตายังเหรอ
<laughs> สนถาเพิ่นว่านแห ได้อยู่จ้ะ จะไปเบิ่งเพิ่นผู้ว่านแหเพิ่นสิได้หลายซ้ำใด ฝนมาแล้วพุ่นน่ะ โอ้ทางพุ่นตกแห้งเนาะ พุ่นน่ะ แม่น ทางบ้านอันสามหมอ พุ่นน่ะแหล่ปื้อปื้อแล้ว ทางนั้นกูดางกูหยังสิขึ้นบ้านแล้วจ้ะ ฝนมาแล้ว
ของเขาขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้
นี่จ้ะสาวผู้เปิดให้เบิ้งจ้ะ
เอาใส่หนีบ่ละแหเจ้านั่นดักกัดเจ้าน่ะ
อืมมีแต่ตัวงามๆจ้ะ เบิ่งดูเนี่ย สาวผู้ เปิดกว้างบ่ได้เนาะ อ้าวเจ้าของอะข้าแต่แต่วินเนาะ ข้างแต่นอนแหม เปิดบ่ได้
ว่าขึ้นยางขายอยู่นี่
ใส่ ปลาผู้ว่านแหโอ้ย มันสิเห็นบ่ ใส่จับโซ่ดู จักตัว อู้ขอใหญ่ซ้ำแขนเด็กหน่อยอยู่ดอก อืมตัวใหญ่อยู่จ้า ไปเบิ่งแม่สิเบิ่งในของมัน
ปากกา
ปากกาใหญ่เด้ไข่อ้วนอึ้งปึ้งอยู่ อืม พูดล่ะเห็นเห็นปากกาป่ะจ้ะ นี่ อ่าตัวใหญ่อยู่ดอกจ้ะ อิ่มอยู่ดอก ต้มก็ได้ กล่องก็เป็นมัวๆจังไดบุ อืม จังไปเบิ่งอยู่บ้านอีกเทื่อนึงจ้ะกุ้งก็สิไปเทให้เบิ่งขันบ่ตายก่อนน่ะ เนี่ยจ้ะ อ๋อสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ อ่ะทางนั้นขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วทางนั้น ได้พูละสองสามตัวอยู่ดอก ฝนทางนั้นฝนตกป้าดกะตกกะตกดีคักดีแน่ พอกันไหมคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า กลับมาบ้านละจ้า เนี่ยสาวผู้เทออกแล้ว โอ้ยนึกว่าตาได้หน่อยๆแหม ได้หลายแหมมึงเนี่ย โทสิมาฮอดบ้านก็ตายแล้วอืมพูดน่ะ อืมได้หลายเติบแม่เนาะปาดปาด นึกว่าแต่เจ้าของได้น้อยๆมันอยู่ในถุงมันเลยบ่รู้
ค่อยๆๆไป
ใส่จ้ะ
ค่อยๆไป
อันนี้ตากล้องเท่าใด
ค่อยๆไปมันมันสินั่นมันสิแข็งแล้ว
อืม อืมตัวใหญ่อยู่จ้ะ เนี่ยหมานอยู่จ้ะหมานอยู่ซ้ำเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหนองธรรมชาติ พี่น้อง อืมกุ้งเฮา เนี่ยจ้ะ เขาเลือกปลาเลือกหยังออกก็สิงามอยู่เนี่ย